ดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวโซฟา bed L shape นะคะ ตัวนี้เป็นโซฟา bed L shape Pocket Spring ค่ะลูกค้า ตัวที่นั่งอยู่ตัวนี้นะคะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ สาม เมตร หนังฮอลแลนด์ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าตัวนี้สามารถกางออกเป็นที่นอนได้ยังไง ไปดูกันค่ะทางลูกค้านะคะจะใช้แค่รับแขก ก็เพียงแค่นั่งลงไปเลยลูกค้าเราก็รับแขกแบบนี้ได้ แต่ถ้าลูกค้านะคะอยากจะใช้ในการพักผ่อนลูกค้า เรามาดูกันค่ะว่ากางเป็นที่นอนกางยังไง เราเพียงแต่เก็บหมอนเนาะออกไปด้านข้างนะคะ แล้วจับหูของมันด้านในสองข้างค่ะลูกค้า ดึงออกมาแบบนี้เลย ลูกค้าก็สามารถที่จะขึ้นไปนอนพักผ่อนได้แล้วค่ะ ลูกค้าพักผ่อนแบบนี้ได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะตัวนี้เป็นโซฟา พ็อกเก็ตสปริง หนังฮอลแลนด์ค่ะ พนักพิงนะคะ ประดับด้วยเมสคริสตัลนะคะ ตัวนี้สวยงามและหรูหรามากๆ ชื่อรุ่นว่าพรีเมียม ราคานะคะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ